แมวหมากาแมวไก่แมวหมู ไก่กาแมวม้าม้ากาแมวหมู หมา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  หมี แมวไก่หมามีมีไก่ หมูม้าวัวหมาไก่
เกมที่คุณครูให้ไปจะเป็นเกมศัพท์ใหม่ให้คล้องจองนักเรียนจำคำคล้องจองได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบคำคล้องจองสองคำนะคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ โอเคเอาช่วยกันตอบนะ คำแรกกล่องลัง
มังกร
ฮะ
มังกร
ถูกไหมอ่ะถูกคำต่อไป คำว่าโรงเรียน
เขียน
เจอไหมคะเขียนอะไรอยู่ตรงไหน ข้างล่างแถวนี้ อ่าโอเคคำโอเคไหม อ่ะพร้อมนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะมาดูเลย เตรียมพร้อม เด็กป สี่กับ
อีกาบิน
จริงเหรอคะ เอาที่มันคล้องจองความหมายด้วยนะคะ
ไม่ได้
ถูกไหมคะ เออแสดงว่าไม่ได้เอาแค่ที่คล้องกันอย่างเดียวจะต้องเอาความหมายไปในทิศทางเดียวกันด้วยฉันกับเธอ
เจอกันนะ
เอออันนี้ feel นัดแนะนะคะ feel นัดแนะนะ ต่อไปคำถามที่สามเดี๋ยวจะทำหน้าข้อนะคะ
เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง
คล้องกับยังคล้องกันยังไงเป็นคนเก่งร้องเพลงรักคือคำว่าเก่งกับคำว่าเก่งคำจากคำว่าผลไม้เนี่ยเดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวครูจะหยิบมาว่าจานข้าว ใครที่ ได้ตะกร้าที่มันมีคำคล้องจองกับคำว่าจานข้าวก็รีบวิ่งมาหาคุณครูคู่ไหน ที่หมดก่อนนะคะคู่ไหนที่ถึงสี่คำก่อนให้คู่นั้นเป็นผู้ที่ชนะ โอเคไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวครูจะแจก ตะกร้าผลไม้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะหยิบผลไม้ขึ้นมาอย่างเช่นว่าจานข้าวของใครที่ได้ตะกร้าไป แล้วตรงกับคำต่อไปที่จะคล้องกับคำว่าจานข้าวนักเรียนก็รีบวิ่งมาหยิบผลไม้ของตัวเองไป โอเคไหมคะ โอเคนะ ได้ตะกร้าชื่อว่าตะกร้าอะไรบ้าง อันนี้คล้ายๆบิงโกอยู่เหมือนกัน อ่ะเปิดเข้าไปนี่ สองสามสี่ดูนะโอเคอ่ะพร้ อมแล้วนะคะ มาลุ้นกันคุณครูมีคุณครูมีรางวัลให้วันนี้นะคะ เป็นสติ๊กเกอร์ นะเป็นสติ๊กเกอร์กับตัวอะไรนะตัวเนี้ยเออเป็นตัวเอใช่ไหมคะมีรางวัลให้หนึ่งคู่ที่ได้สี่คำก่อนโอเคไหมคะอ่าโอเคทีนี้ไม่รู้ว่านักเรียนโอเคไหมครูโอเคแล้ว อ่ะพร้อมนะคะคู่ที่หนึ่งได้คำว่าอะไรผู้คนคู่ที่สองสองมือคู่ที่สาม คำว่าดูแคลนคำที่สี่คู่ที่ห้าพี่น้อง ส่วนเกิน ไฟแดงบัวผันนะบัวผันอ่ะโอเคผลไม้เดี๋ยวคุณจะหยิบทีละอัน แฟนฉัน แฟนฉัน แสดงว่าคำที่สองของประโยคแรกที่นักเรียนจะต้องได้ตะกร้าของนักเรียนคำที่สองจะต้องเป็นสระแอนอหนู นับหนึ่ง อ่ากลุ่มนี้นะคะเอาไปก่อน แรงใจ ได้ไหมคะ คำว่าอะไรของเธอ
ไฟแดง
อ้าวได้เอารีบวิ่งมาเลยคำมีหู ฮะอ่ามีหูผู้คนใจดี ได้ไหมคะ กอไม่กอไม่กออ่านเขียน ลาก่อน ลาก่อน คำว่าอะไรคะขอฟ้าลาก่อนยายแก่ กางแขน นะกับคำว่าไม่ได้เดินทาง ฝาชี ฝาชีคำว่าอะไรคะโอเค หินทราย ไม่มีมองตา อ่าได้กี่คำแล้วตรงนี้สามแล้วมองตาได้แล้วผู้คน คำว่าอะไรคะบัวบาน มีไหม อ่าเลดูมีเหรอ เลดูผู้คนโอเค อ่าครบแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะไหนออกมาหาคุณครู กลุ่มที่ครบ อ้าวทีนี้ลองพูดคำคล้องจองให้คุณครูฟังใต้ตะกร้าคำว่าอะไรคะ ใต้ตะกร้าคำว่า ผู้คนคำที่คล้องจองได้คือคำว่าอะไรบ้าง ผู้คนกับรนดานหนึ่งคำคล้องกันแล้วหนึ่งคำต่อไป
มีหู
กับผู้คนโอเคต่อไปค่ะ
ผู้คน ไปดู
ผู้คนอ่าโอเคคำที่สี่คือคำว่า
แลดู
อ่าเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่ะรับรางวัลเดี๋ยวไปแบ่งกันเอาเองนะคะเอาไปแบ่งกันเอาเองนะว่าใครจะได้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้นะคะ มีคำหลายคำเลยที่คล้องกับของนักเรียนแต่นักเรียนไม่รู้ว่าจะนำมาวางไว้ข้างหน้าหรือนำมาวางไว้ข้างหลัง สิ่งที่จะต้องสังเกตคืออะไรคะ ต้องสังเกตอะไร สังเกตสระนะคะสระในคำที่สองจะต้องคล้องจองกับสระในคำที่หนึ่งของอีกคำเสมอ ถ้าสระถ้ามีเฉพาะสระนะแต่ถ้ามีพยัญชนะเป็นตัว สะกดก็จะต้องเป็นไปในมาตราตัวสะกดแม่เดียวกัน
กลุ่มที่สองหาได้ยัง อ้าวหาแล้วอ่ะลุกขึ้นตอบเลย
แมวน้อย
แมวน้อย
ร้อยตัว
ร้อยตัว
มัวมอง
มัวมอง ลองดูอ่ะกลุ่มที่สามกลุ่มนี้ใช่ไหมอ่ะกลุ่มที่สามลุกขึ้นยืน
ชาติไทย
ชาติไทย
ไพศาล
ไพศาลการเมืองฮะเอาเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรนักเรียนบอกทีซิว่าในแผงที่ครูเอามาเนี่ยนักเรียนเห็นอะไรบ้าง เห็นวงกลม เห็นเส้นนะคะ อะไรไม่รู้เดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ เห็นแต่วงแปดเอาใครได้เลขหนึ่งเอามาเลย เลขสองมาตามลำดับเลยค่ะติดได้เลย อ่ะสองสามลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยใครได้เลขต่อไปลุกขึ้นมาได้เลยที่ได้ตรงเลย อ่ะโอเคเอามาได้เลย ใครได้เลขต่อไปนักเรียนดูนะคะ เลขมันมีชุดละกี่ตัว ชุดละสี่ตัวนะคะ ตรงนี้เราไม่เรียกเป็นชุดเราเรียกว่าอะไรคะหนึ่งวรรคแสดงว่าหลักสังเกตข้อที่หนึ่งของเรื่องป สี่ หนึ่งคือหนึ่งวรรคมีกี่คำ สี่คำนะคะหนึ่งบรรทัดหรือว่าเราเรียกว่าหนึ่งบาท นี่คือบาทที่หนึ่งอันนี้คือบาทที่สองบาทหนึ่งอ่ะมีกี่คำแปดคำทีนี้บาทที่หนึ่งกับบาทที่สองรวมกันทั้งหมดแล้วมีกี่คำ สิบหกคำ